หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็มาพบพ้อไอ้วุฒิโลครับ พ่อแก่นนะครับผม <laughs> กับไอออดครับ ครับพี่น้องครับ เนื่องจากว่าทางร้านเฮาสิขยายบ่ ขยายเวลาให้บริการพี่น้องครับผม แต่กี้ปิด 2 ทุ่ม บาดนี้ก็สิยืดออก ปิด 2 ทุ่ม 10 <laughs> บ่แม่นครับผม ปิดจักทุ่ม
5 ทุ่มครับ
5 ทุ่ม 5 ทุ่มครับผม ร้านเพิ่นก็สิมีจิ้มจุ่มนะครับเนาะ ร้านแม่ครัวหัวร้อนสิมีจิ้มจุ่ม แล้วก็ร้านไอ้วุฒิโลครับ ร้านน้ำไอ้วุฒิโลก็สิมี ยามเว็นนี่สิเป็นลำไยครับ แต่ว่ายามมื้อคืนมาสิเป็นลำยองครับพี่น้อง <laughs> ดีกรีครับ ลำไยก็มี ลำยองก็มาครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อันนี้สิเป็นลำยองแดง ลำยองส้ม อันนี้ลำยองบูฮาวายครับพี่น้อง ลำยองสามแก้วนี่ ห้วย คันกินเบิดสามแก้วนี่หัวตีดินหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาลองเบิ่ง ผู้ละแก้ว แต่ละยายแดงมาแม่ โอ้ย ลองดูแล้วลุกแต่ว่าขึ้นแล้ว ยายแดง
ลำยอง เบิ่งกันน่ะ มันลำยองลำแยงอีหลีบ่
นี่ น้ำลำยองพี่น้อง อันนี้เป็นแบบแก้วพี่น้อง คันไผนั่งโดนเป็นแบบถังก็มีครับผม
แบบโอ่งมีบ่
แบบโอ่งบ่มี เป็นจังได
แซ่บๆ ครับ ขอท้า
ฮะ มันอยู่บ่
มันจะได้กินอยู่บ่ เราหลอดออกบ่ได้
กินง่าย กินง่ายครับ
กินง่าย รสหวานรับทานง่าย
กินง่ายแล้ว
โอ้ ยายนี่ ได้หยังนั่น ได้หยังนั่น หิ้วย่างอยู่นั่นน่ะ
น้ำส้ม
ลำยองค่ะ ลำยอง
เอามาให้หยังนั่นเนี่ย
โอ้ย เป็นซิกเนเจอร์เนาะ
ผู้น่ะผู้ส่งซองตลอดเลยแหละอยู่ ซูมไปนู่นนะ ผู้ส่งแบบซองตลอดเลยแหละนะ
เขียนผ่านบ่
หาเบิ่งว่า หาเบิ่งว่า เอ้า เราดูดแล้วเราสิว่าจังใดเนาะ หันไปรถ เอ้า ซองตลอดเลยแหละอยู่ แซ่บอยู่เด้อ แซ่บอยู่ เป็นแต่เมาหยากอะ
บ้า
เอาเหล้าเข้มก็มีได้ปะ นั่นยายเอ็นก็ยังว่าแต่ว่าทั้งตาหวานไปแล้ว
บ่เมาแต่ว่ามันถ้ากินหมดแก้วอาจสิเซ่
เอ
ฝากแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ก็คือ มีคนเรียกร้องเข้ามาหลายว่าเสียดายบรรยากาศตอนกลางคืน เปิดยามกลางคืนนำแน่ พวกเฮาจัดหนักจัดเต็มให้ค่ะ อ้ายวุสโลเพิ่นก็สิเฮ็ดอันนี้ละ
น้ำลำยอง
น้ำลำยอง ส่วนทางฝั่งร้านแม่ครัวหัวร้อนก็สิมีเมนูหมูจุ่มเด้อค่ะพี่น้อง จิ้มจุ่ม น้ำซุปหอมๆ น้ำจิ้มรสเด็ด อยากให้พี่น้องมาลองเด้อค่ะ
เอาให้มันเป็นซิกเนเจอร์ของร้านแน่
ขอชิมก่อนนะคะ
จ้า
ขอเป็นลำยองก่อนนะ
จ้า
เมาอยู่บ่อ้าย
บ้า ข่อยเริ่มเว้าดูแล้วแก้วเดียวนี่
แม่นบ่ มื้ออื่นข่อยสิมาได้บ่ซั่น
มาได้คือเก่าหั่นแหละ
เอาเอิ้นลำยองเนาะ
<laughs> บ่ทันเมาอ่อนๆ อยู่
ได้อีกจักแก้วก็คือสิเซ่
เอานี่ เอานี่
ถ้าได้อีกจักแก้วก็คือสิเซ่เนาะ อ้ายมานี่ข่อยสิว่าให้เจ้าฟัง อร่อยมาก เอา ทำนี่ก็สิเซ่เนาะ ไปเซ่ใส่หม้อเด้อ หม้อฮ้อนๆ เด้อ แซ่บแซ่บ แต่ว่าสิ